นิพิฏฐ์ อินทรสมบัติโพสต์เฟซบุ๊กว่าพ่อจ๋า เราแพ้แล้ว คุณนิพิฏฐ์บอกว่า เราชักสงสัยแล้วว่า เราเป็นพลเมืองดีของรัฐนี้หรือเปล่า หรือเราเป็นเพียงขยะของแผ่นดิน เราเทิดทูนพ่อเสมอ เราไม่ใช่เป็นบุคคลอันตรายต่อพ่อ เวลาใครพูดอะไรที่ไม่เคารพพ่อ เราจึงเจ็บปวด เราปกป้องพ่อด้วยชีวิตเสมอมา เขาเสียอีก ที่ทำให้เราเห็นว่าไม่ปกป้องพ่อ เขาเสียอีกที่ทำตัวเสมอพ่อ เราอยากให้เขาสำนึก แต่เขาหาได้สำนึกไม่ ทุกย่างก้าวของเขาช่างแผดร้อนเหมือนเผาผลาญแผ่นดินนี้ให้วอดวาย เขาเป็นบุคคลอันตรายผู้ทุจริต สิ่งที่เขาทำกับพ่อเราจำได้เสมอ แต่เขารอดปลอดภัยทุกครั้ง ครั้งนี้ก็เช่นกัน อยากบอกพ่อว่า เราทำดีที่สุดแล้ว เราทำได้แค่นี้จริงๆ พ่อจ๋า เราแพ้แล้ว